สวัสดีครับ ผมแป้งจากบริษัท PhranakornSoft นะครับ วันนี้ทาง PhranakornSoft มี tool ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับผู้ดูแลเว็บไซต์ หรือว่าเจ้าของเว็บไซต์นะครับ เอาไว้ดูเกี่ยวกับตัว DNS นะครับ ตัว DNS ก็คือ Domain Name Server นั่นเองนะครับ ตัว tool ตัวนี้เอาไว้ดูระหว่างเวลาที่เราย้ายตัวเซิร์ฟเวอร์หรือว่าการตั้งค่าตัว DNS Record ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราทำการซื้อระบบอีเมลใหม่ อย่างเช่น Google Workspace หรือตัว Microsoft สามหกห้า นะครับ หรือว่าเป็นการตั้งค่า DNS ต่างๆนะครับ อย่างเช่นการย้ายโดเมน เอ้ยย้ายตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเอง จากเซิร์ฟเวอร์ hosting อีกเจ้าหนึ่งไปยังอีกเจ้าหนึ่งนะครับ หรือว่าทำ redesign เว็บไซต์ใหม่แล้วเนี่ย เเราจะเช็คว่าตัวโดเมนของเราถูก Active แล้วหรือยังนะครับ สามารถมาเช็คได้ที่หน้าเว็บไซต์เว็บไซต์นี้นั่นคือตัวชื่อว่าเว็บไซต์ intodns dot com นะครับ ก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาก็จะเจอช่องให้กรอกข้อมูลก็คือตัวช่อง Domain Name แล้วก็ปุ่มกด Report แค่นั้นเองนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ เราก็จะมาลองกันเลย อย่างของผมเนี่ยก็คือตัวโดเมนที่ชื่อว่า PhranakornSoft dot com นะครับ ก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ กรอกแบบนี้เลยไม่ต้องมี www ไม่ต้องมี เอช ที ที พี เอส นะครับ หรือว่า เอช ที ที พี นะครับ กรอกให้ชื่อกับนามสกุลของตัวโดเมนนะครับ จะเป็น dot com dot co dot th ก็สามารถเช็คได้ อันนี้ผมเป็น dot com เนาะ ผมก็จะเช็คเป็นตัวนี้นะครับ กด report ปุ๊บ ตัวระบบก็จะดึง record ทั้งหมดออกมานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้เขาจะแจ้งไว้ว่าตัวโดเมน N S record นะครับ ชี้ไปที่ Cloudflare นะครับ ก็จะเป็นสอง name ก็คือ สอง ชื่อนะครับ ก็คือตัวตัวนี้กับตัวที่ สอง คือตัวนี้นะครับ นอกจากดูตัว DNS ได้แล้วเนี่ย ตัว N S แล้วเนี่ย ก็จะดูตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ก็จะดูอย่างการตั้งค่าต่างๆ S O A record นะครับ M X record ที่เกี่ยวกับการชี้ตัว host เอ่อตัว mail server นะครับ อย่างของผมใช้เป็นตัว Google Workspace นะครับ ก็จะชี้ไปที่โดเมนของ Google นะครับ DNS M X record ของ Google นั่นเองนะครับ www record A record ถูกต้องตั้งค่าถูกต้องหรือเปล่าไปที่เซิร์ฟเวอร์ตัวไหนนะครับ ก็จะชี้ไปที่เดียวกันก็คือตัวผ่าน Cloudflare ก่อนนะครับอ่าก็จะเป็นตั้งค่าอย่างนี้ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็ไว้ดูร่วมกันกับ System Admin หรือว่าเจ้าของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เจ้าของเว็บไซต์กับผู้ที่ให้บริการตัว Hosting หรือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็ดู record ว่า เอ๊ะตัว DNS เรา Active หรือยังนะครับ เว็บไซต์ที่เรา redesign ใหม่ แล้วก็ทำการย้าย Hosting ไปเนี่ย เราสามารถดู record ตรงนี้ได้ว่ามัน Active หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถดูรายงานตรงนี้ได้นะครับ โอกาสหน้าจะพามาแนะนำ tool ใหม่ๆ กันมากขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ